นักเตะทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือสปิริตของนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สำหรับแฟนบอลนะครับ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามลงมาในสนามโดยเด็ดขาดนะครับผู้ที่ไม่มีบัตรไม่มีผู้ที่ไม่มีป้ายเจ้าหน้าที่นะครับห้ามลงมาโดยเด็ดขาดครับ ท่านที่ต้องการอยากจะถ่ายภาพกับนักเตะ หลังจากจบเกมการแข่งขันขอเชิญที่บริเวณพื้นที่ mixed zone นะครับด้านหลังอัฒจันทร์ โซน A นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับยอดทีมของวงการฟุตบอลเมืองไทยและในระดับเอเชียอย่างสโมสร BURIRAM UNITED ครับนี่คือยอดทีมจริงๆครับ ขอให้ BURIRAM UNITED ประสบความสำเร็จในโอกาสต่อๆไป ขอขอบคุณคณะผู้บริหารสโมสร BURIRAM UNITED นะครับนำโดยท่านประธานสโมสรคุณเนวินชิดชอบขอขอบคุณขุนพลนักเตะและขอขอบคุณแฟนบอลชาวบุรีรัมย์ทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทีมบุรีรัมย์อีกครั้งนะครับพี่น้อง และที่สำคัญที่สุดเรามาให้กำลังใจกับพวกเราเองด้วยเสียงปรบมือดังๆของชาวอุบลราชธานี ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ติดตามประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารขอบคุณทีมงานเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยทีมงานเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพ นักกีฬานะครับจาก BURIRAM อุบลรัชธนบุรีครับทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกนายทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและที่สำคัญลืมไม่ได้เลยคือแฟนบอลทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์เกมการแข่งขันในวันนี้ เรามีวันนี้ได้เพราะแฟนบอลเรามีวันนี้ได้เพราะทุกท่านเดินเคียงข้างกับพวกเราตั้งแต่ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 นะครับ3 ปี 3 ลีกปีนี้เราอยู่ลีกสูงสุดครับผู้ชายใส่เสื้อหมายเลข 13 ครับ ประธานสโมสร รองศาสตราจารย์ดร.วีรศักดิ์ชินานันท์ครับพี่น้อง หมายเลข 13ผมนึกว่าใครนะครับที่ไหนได้เป็นท่านประธานสโมสรด้วย เรามีใจมารับทีมชั้นนำอย่างปราสาทสายฟ้า BURIRAM UNITED เราทำเต็มที่ สุดความสามารถจริงๆครับ ทุกคนเลยของเราก็ทำที่บอลที่สนามครับ อย่าลังเลใจครับกำลังใจอยู่ที่ไหนส่งให้เขาด้วย ทุกโซนครับขอเสียงดังๆโซนบี โซนบีครับโซนบี และก็ มีข่าวดีมาฝากครับ วันที่ 12 เมษายน เราจะเปิดจำหน่ายตั๋ว เกมการแข่งขันระหว่าง อุบลราชธานียูไนเต็ดและกระบี่ของเชียงรายครับ ติดตามกันได้ครับวันที่ 12 เมษายนนี้จำหน่ายตั๋วล่วงหน้า แฟนบอลโซนซี ขอเสียงกำลังใจด้วยครับพี่น้องโซนซีเลย โซนซีโซนซี ไปแล้ว กำลังเข้าสู่ C2 พี่น้อง C2 อย่าให้แพ้เขานะพี่น้อง C2 เสื้อสีขาวนำโชคขึ้นเลยทีเดียว เอา C2 เอา มาถ่ายภาพตรงนี้ก็เจอสาวสวยแล้วครับคุณพี่ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับน้องๆของเราใจดีทุกคน น้องเขายังไม่มีเบอร์โทรนะครับก็เลยให้ไม่ได้ ไปหาซีไหนแล้ว C3 เอ้า C4 แล้ว C4 เร็ว เราหลายกับแม่จะได้หรอเนาะ C5 C5 แล้ว ไม่เคยให้กำลังใจสองนะครับ คุณแฟนบอลครับนี่คือกำลังใจที่ มอบให้กับพวกเรา PCWMT ยูไนเต็ดครับและขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านที่เดินทางเข้ามาเราก็ให้ขอบคุณท่านดิวิชั่น2และที่สำคัญผู้สร้างอยู่